ครูหมอนะครับ วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับเครื่องดนตรีสากลนะครับ สำหรับเครื่องดนตรีสากลนะครับ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะครับ หนึ่ง เครื่องเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย สอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ สาม เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมทองเหลือง สี่ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว ห้า เครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบหรือว่าเครื่องตีนะครับ สำหรับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายนะครับ กีตาร์ เบนโจ ฮาร์ป ลูต ไวโอลิน วิโอลา เชลโล อ่าสำหรับกีตาร์ เบนโจ ฮาร์ป แล้วก็ลูตนะครับ จะเป็นเครื่องดนตรีเครื่องสายนะครับ ประเภทที่จะเป็นการใช้การดีดนะครับ ส่วนไวโอลิน วิโอลา เชลโล จะเป็นเครื่องสายประเภทเครื่องสีนะครับ อ่าต่อมาประเภทเครื่องเป่าลมไม้นะครับ ปิโกโล ฟลุต รีคอร์เตอร์ โอโบ คลาริเนต บาสซูน แซกโซโฟน ต่อมาเป็นประเภทเครื่องลมทองเหลืองนะครับ คอร์เนต ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น ทรอมโบน ยูโฟเนียม ทูบา ซูซาโฟน ต่อมาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับ อ่า ออร์แกน ฮาร์ปซิคอร์ด คลาวิคอร์ด เปียโน แอคคอร์เดียน เปียโนไฟฟ้าหรือว่าคีย์บอร์ดนะครับ เมโลเดียน ต่อมาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบหรือว่าเครื่องตีนะครับ ระฆังลาว ไซโลโฟน มาราคัส ฉาบ ทอมบ้า กลองใหญ่ กลองชุด อ่า ต่อมาจะเป็นเกมทายเสียงนะครับ เดี๋ยวครูจะกำหนดให้เด็กๆนะครับ ห้าข้อนะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆทายกันนะครับว่าทั้งห้าข้อนี้มีเสียงของเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาฟังข้อหนึ่งกันนะครับ ว่าจะเป็นเสียงของเครื่องดนตรีอะไรอ่า ต่อมาข้อสองนะครับ เด็กๆลองฟังนะครับว่าเสียงเครื่องดนตรีเครื่องนี้จะเป็นเสียงของเครื่องดนตรีอะไรนะครับต่อมาข้อสามครับ นี่คือเสียงของเครื่องดนตรีอะไรเอ่ยข้อสี่ครับต่อมาข้อสุดท้ายนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับว่าทั้งห้าข้อนะครับจะมีเสียงของเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ อ่า ข้อหนึ่งคือกีตาร์นะครับ ข้อสองก็คือแซกโซโฟน ข้อสามก็คือเสียงของเครื่องทรัมเป็ตนะครับ ข้อสี่คือเปียโนครับ ข้อห้านะครับ ข้อสุดท้ายคือก็คือกลองใหญ่นะครับ